สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาชมความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงในช่วงสถานีสีคิ้วถึงนครราชสีมากันครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟของเราก็กำลังจะเข้าจอดสถานีรถไฟสีคิ้วครับ เราก็จะเห็นทางรถไฟความเร็วสูงยกระดับลอยฟ้ายาวๆเลย จากตรงนี้หากจะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงก็จะต้องนั่งรถไฟทางไกลไปขึ้นที่สถานีปากช่องหรือสถานีนครราชสีมาเลยครับ สำหรับตัวอาคารสถานีสีคิ้วก็จะรื้อออกแล้วทำใหม่ตอนที่โครงการรถไฟทางคู่สายอีสานเฟสที่ 2 คลองขนานจิตชุมทางถนนจิระเริ่มก่อสร้างครับ หลังออกจากสถานีรถไฟสีคิ้วมาแล้ว ทางรถไฟความเร็วสูงจะลดระดับลงจากทางยกระดับลอยฟ้าลงสู่คันทางระดับดินครับ นี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของคันทางระดับดินครับ จากนั้นก็จะขนานไปกับรถไฟทางไกลไปเรื่อยๆเลย แล้วก็จะเจอที่อยู่รถไฟโคกสะอาด และศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยรถไฟความเร็วสูงโคกสะอาด หลังจากเลยที่อยู่รถไฟโคกสะอาด และศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดมาแล้ว จะผ่านวัดถนนนาดี และก่อนจะเข้าสถานีรถไฟสูงเนิน รถไฟทางไกลจะเบี่ยงเข้ามาชิดรถไฟความเร็วสูงมากขึ้น ส่วนของทางรถไฟความเร็วสูงจะเปลี่ยนจากคันทางระดับดินขึ้นสู่ทางยกระดับลอยฟ้าอีกครั้งครับ ขนานกันไปโดยอยู่ทางด้านซ้าย และก็จะผ่านสถานีรถไฟสูงเนินครับ พอผ่านสถานีสูงเนินมาแล้ว รถไฟความเร็วสูงก็จะเปลี่ยนจากทางยกระดับลอยฟ้ามาเป็นคันทางระดับดิน อยู่ทางด้านซ้ายของรถไฟทางไกลตลอดแนวเลย แล้วก็จะผ่านสถานีรถไฟกุดจิกครับ เรามานั่งรถไฟกันเลยครับ เมื่อกี้ขบวนรถไฟของเราก็ออกจากสถานีรถไฟสีคิ้วมาแล้ว และตอนนี้ก็กำลังวิ่งผ่านจุดตัดกับถนนเข้าเมืองสีคิ้ว เนื่องจากสภาพพื้นที่ด้านหน้าจะสูงกว่าตรงสถานีสีคิ้วนะครับ ขบวนรถไฟของเราก็กำลังไต่เนินขึ้นมาครับ มาเจอกับทางรถไฟความเร็วสูงบริเวณจุดนี้ ระดับก็จะเสมอกันแล้วครับ ลงจากทางยกระดับแล้วก็จะเป็นคันทางระดับดินอีกประมาณ 200 เมตรครับ ก่อนที่จะสิ้นสุดสัญญานี้ก็คือสัญญาที่ 3-4 ลำตะคองสีคิ้ว คืบหน้า 76.84% ครับ และขึ้นสัญญาใหม่ถัดไป จุดนี้ก็คือจุดสิ้นสุดของสัญญาที่ 3-4 ครับ และจุดนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของสัญญาต่อไป ขึ้นสัญญาใหม่กันแล้ว สัญญานี้คือสัญญาที่ 2-1 สีคิ้ว-กุดจิก ประกอบด้วยทางยกระดับประมาณ 4 กิโลเมตร และคันทางระดับดินอีก 7 กิโลเมตร รวมเป็น 11 กิโลเมตรครับ รับเหมาก่อสร้างโดยบมจ. ซีวิลเอนจิเนียริ่ง ปัจจุบันก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 100% เดี๋ยวเราจะเทียบภาพอดีตกับปัจจุบัน เพื่อให้เห็นความคืบหน้าของโครงการในสัญญาต่อไปนะครับ เนื่องจากสัญญานี้ก่อสร้างเสร็จแล้ว ส่วนประกอบของคันทางระดับดินรถไฟความเร็วสูงจะมีทั้งหมด 6 ชั้นด้วยกันครับ คือ ชั้นแรกหรือชั้นล่างสุดจะเป็น Foundation ชั้นที่ 2 จะเป็น Embankment Layer ชั้นที่ 3 จะเป็น Bottom Layer ชั้นที่ 4 จะเป็น Sand Cushion and Geomembrane ชั้นที่ 5 จะเป็น Top Layer และชั้นสุดท้ายชั้นบนสุด ชั้นที่ 6 จะเป็นชั้น Ballast Layer ครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับ ส่วนที่อยู่รถไฟโคกสะอาดจะอยู่อีกฝั่งตามแผนที่กราฟิกเลยครับ ที่นี่จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงเบาตามชื่อเลยนะครับ จะเป็นโรงจอดของขบวนรถไฟความเร็วสูง ที่จะให้บริการจากต้นทางนครราชสีมา ในวันถัดไปหลังจากปิดให้บริการแล้วด้วยครับ แล้วก็จะมีอาคารสำนักงาน หอพักของพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ การก่อสร้างแบบคันทางระดับดิน ค่าก่อสร้างจะถูกกว่าแบบเสาตอม่อประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่เป็นเสาตอม่อยกระดับเนี่ยก็อาจจะปลอดภัยในการเดินรถมากกว่าเล็กน้อย ซึ่งก็พิจารณาจากสภาพภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่ครับ ว่าจะก่อสร้างในรูปแบบใด หลังจากนั้นเราก็จะผ่านวัดถนนนาดีครับ ผ่านจุดตัดชั่วคราว ซึ่งเมื่อเริ่มงานในส่วนของวางราง และติดตั้งระบบก็จะยกเลิกจุดตัดบริเวณนี้ ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเปลี่ยนเป็นยกระดับอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเร่งสปีดภาพไปกันเลยครับ สัญญา 2-1 นี้ก็จะมีทั้งทางยกระดับและคันทางระดับดินอยู่ในสัญญาเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นขบวนรถไฟของเราก็จะเข้าจอดสถานีรถไฟสูงเนินครับ ขบวนรถที่เรานั่งมาในวันนี้ก็เป็นรถเร็วที่ 135 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี ซึ่งก็เป็นขบวนรถเร็วก็จะไม่ได้จอดทุกสถานีนะครับ ออกจากสถานีสูงเนินมาแล้ว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกระดับอยู่ทางด้านซ้ายของรถไฟทางไกลต่อไป แล้วอีกไม่ไกลก็จะลดระดับลงสู่คันทางระดับดินครับ ตรงนี้ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะลดระดับลงสู่คันทางระดับดินครับ จากนั้นจะสิ้นสุดในสัญญาที่ 2-1 สีคิ้วกุดจิกในด้านหน้าครับ เข้าสู่สัญญาใหม่ ซึ่งยังไม่ถึงสถานีรถไฟกุดจิกนะครับ สัญญานี้เป็นสัญญาที่ 3-4 สำหรับสัญญาที่ 3-4 จะมี 2 ช่วงคือ บันไดม้าลำตะคอง และกุดจิกโคกกรวด วันนี้เราก็จะพามาชมในจุดที่ 2 กุดจิกโคกกรวดนะครับ ระยะทางในช่วงที่ 2 จะอยู่ที่ 11.35 กิโลเมตร มีความคืบหน้า 76.84% รับเหมาก่อสร้างโดยบมจ.อิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ นี่ก็จะเป็นภาพเปรียบเทียบกับเมื่อ 5 เดือนก่อนนะครับ เราก็จะเห็นความคืบหน้าบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นงานคันทางระดับดินที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องโรยหินทับอีกรอบนึง เดี๋ยวพอตรงนี้เสร็จภาพบรรยากาศก็จะเหมือนกับสัญญาที่แล้วเลยครับ ที่เป็นคันทางระดับดิน เรามาเปิดอัตราค่าโดยสารของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ในเฟสที่ 1 กรุงเทพถึงโคราชกันครับ อัตราค่าโดยสารจะบวกเพิ่มกิโลเมตรละ 1.8 บาท นั่งจากกรุงเทพถึงอยุธยาจะราคา 195 บาท ไกลหน่อยมาสระบุรี 278 บาท จากกรุงเทพมาถึงปากช่อง 393 บาท และนั่งไกลสุดในเฟสแรก จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา จะราคาอยู่ที่ 535 บาทครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนจะสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยมหาศาลเลยนะครับ ทั้งยกระดับคุณภาพชีวิต เพิ่มทางเลือกการเดินทางสู่ภาคอีสาน กระจายความเจริญ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศอีกด้วยครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟของเราก็กำลังจะผ่านสถานีกุดจิก ซึ่งตัวอาคารเดิมของสถานีนี้ได้ย้ายออกไปแล้วครับ ที่เราเห็นนั้นจะเป็นอาคารชั่วคราวของสถานีนี้ เรามาดูภาพกราฟิกกันต่อครับ หลังจากเลยสถานีกุดจิกมาแล้ว ทางรถไฟความเร็วสูงจะเป็นคันทางระดับดิน อยู่ทางด้านซ้ายต่อไปครับ แล้วจะโค้งซ้ายเล็กน้อย จากนั้นรถไฟความเร็วสูงจะยกข้ามถนนหมายเลข 290 ถนนวงแหวนรอบเมือง แล้วก็จะเปลี่ยนจากคันทางระดับดิน เป็นทางยกระดับลอยฟ้าครับ แล้วทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกระดับมีเสาตอม่ออยู่ทางด้านซ้ายของรถไฟทางไกล ยาวไปเรื่อยๆเลย จากนั้นทางรถไฟความเร็วสูงจะยกระดับข้ามถนนหมายเลข 2068 ขามทะเลสอ ก่อนที่จะถึงสถานีโคกกรวดของรถไฟทางไกลครับ เรามานั่งรถไฟกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านสถานีรถไฟกุดจิกมาแล้ว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ระดับพื้นดินตามแผนที่กราฟิกเลยครับ เราก็จะเห็นว่ามีคนงานกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพเปรียบเทียบความคืบหน้าครับ เราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากกว่า 5 เดือนก่อนพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟของเราก็กำลังจะโค้งซ้ายเล็กน้อยครับ เดี๋ยวพอผ่านโค้งนี้ไปเนี่ย ทั้งรถไฟทางไกลและทางรถไฟความเร็วสูง ก็เตรียมจะลอดใต้ถนนหมายเลข 290 ครับ รู้สึกว่าในปัจจุบันวัชพืชสองข้างทางรถไฟเนี่ยจะสูงกว่าเมื่อ 5 เดือนก่อนนะครับ เดี๋ยวการก่อสร้างแบบคันทางระดับดินแล้วเสร็จ เขาก็จะมีรั้วกั้นนะครับ ตลอดแนวทางรถไฟความเร็วสูงสองข้างทางเลย การก่อสร้างร่องตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ เวลาฝนตกลงมา น้ำจะได้ไม่ท่วมด้านบนทางรถไฟความเร็วสูง และด้านหน้าของเราทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเป็นระดับพื้นดิน ลอดใต้ถนนหมายเลข 290 ถนนวงแหวนรอบเมือง ซึ่งตลอดทั้งโครงการในเฟสที่ 1 ตั้งแต่กรุงเทพถึงนครราชสีมา จุดนี้น่าจะเป็นจุดเดียวเลยนะครับ ที่ทางรถไฟความเร็วสูงลอดใต้ถนน หลังจากลอดใต้ถนนหมายเลข 290 มาแล้ว จะเป็นคันดินอีกประมาณ 2 กิโลเมตร จากนั้นทางรถไฟความเร็วสูงจะค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนจากคันทางระดับดิน เป็นยกระดับลอยฟ้าครับ เราจะเห็นว่าเมื่อ 5 เดือนก่อน launcher กำลังวาง segment อยู่ช่วงต้นของทางยกระดับ ในปัจจุบันก็ได้ขยับวาง segment ไปต่อเรื่อยๆแล้วครับ ตรงนี้ปัจจุบันก็มีคานทางวิ่งแล้วครับ ตอนนี้เขาก็กำลังวาง segment มาถึงตรงนี้แล้วครับ และเดี๋ยวก็จะขยับ launcher วาง segment ต่อตรงไปเรื่อยๆเลย ส่วนตรงนี้ก็ขึ้นเป็นเสาตอม่อเสร็จแล้วครับ รอการวาง segment ต่อไป ตรงจุดนี้เมื่อเทียบกับ 5 เดือนก่อน ยังไม่เห็นความคืบหน้าแบบชัดเจนนะครับ รอการวาง segment ขยับมาจากตรงนั้น แล้วก็ขยับมาตรงนี้เรื่อยๆก่อนครับ ตรงนี้ก็กำลังวางเสาเข็มต่อขึ้น เพื่อให้เสาตอม่อนั้นเสร็จสมบูรณ์อยู่ครับ เราจะเห็นว่าเสาตอม่อรถไฟความเร็วสูงจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆครับ พื้นที่ด้านหน้าจะสูงกว่าตรงนี้เล็กน้อย แล้วก็ต้องยกข้ามถนนด้านหน้าอีกด้วยครับ ด้านหน้าทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกระดับข้ามถนนหมายเลข 2068 ขามทะเลสอครับ หลังจากนั้นขบวนรถไฟของเราก็จะวิ่งผ่านสถานีรถไฟโคกกรวดครับ เราจะเห็นว่ามีการวาง segment ถึงจุดด้านหน้า ซึ่งเป็นจุดพอดีกันกับสถานีโคกกรวดเลย ตอนนี้ขบวนรถไฟของเราก็กำลังจะวิ่งผ่านสถานีโคกกรวดครับ ตัวอาคารสถานีจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ช่วงตรงนี้ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกระดับสูงมากๆเลยนะครับ เนื่องจากเพิ่งยกข้ามถนนหมายเลข 2068 มาครับ เรามาดูภาพกราฟิกกันต่อครับ ขณะนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานีนครราชสีมากันแล้วนะครับ ออกจากสถานีโคกกรวดมา ทางรถไฟความเร็วสูงจะยกระดับอยู่ทางด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของสัญญาที่ 3-4 ครับ แล้วก็จะเข้าพื้นที่ของตำบลบ้านใหม่ จริงๆแล้วตรงนี้แผนเดิมจะเป็นคันทางระดับดินนะครับ แต่ล่าสุดเปลี่ยนเป็นทางยกระดับแล้ว แล้วก็จะผ่านโรงหล่อ segment ของสัญญาที่ 3-5 ครับ จากตรงนี้ไปจะยกระดับอยู่ทางด้านซ้ายไปจนถึงสถานีนครราชสีมาเลย แล้วรถไฟทางไกลจะผ่านสถานีภูเขาลาด ตรงยาวไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นจะยกข้ามถนนหมายเลข 304 ถนนราชสีมาปักธงชัย แล้วก็จะยกระดับข้ามสะพานสีมาธานีของถนนหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ ซึ่งเป็นถนนสายหลักสำคัญของการเดินทางไปภาคอีสานเลยนะครับ ยกข้ามถนนสืบสิริ จากนั้นก็จะเข้าย่านสถานีรถไฟนครราชสีมาแล้วครับ และรถไฟความเร็วสูงจะเข้าจอดสถานีนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของเฟสที่ 1 โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนครับ เรามานั่งรถไฟกันต่อเลยครับ ออกจากสถานีโคกกรวดมา ทางรถไฟความเร็วสูงจะลดระดับต่ำลง ก่อนจะสิ้นสุดในสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 2 กุดจิกโคกกรวดครับ ด้านหน้าของเราตรงนั้นหลังจากลดระดับต่ำลงก็จะสิ้นสุดในสัญญาที่ 3-4 กุดจิกโคกกรวดครับ เข้าสู่สัญญา 3-5 โคกกรวดนครราชสีมา ระยะทาง 12.38 กิโลเมตร รับเหมาก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า SPTK จำกัด ความคืบหน้าล่าสุดอยู่ที่ 8.30% ครับ อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเป็นยกระดับทั้งสัญญา เมื่อสักครู่ทำไมทางรถไฟความเร็วสูงถึงลดระดับลง นั่นเป็นเพราะว่าตอนแรกช่วงผ่านตำบลบ้านใหม่ ช่วงนี้เป็นแบบคันทางระดับดินครับ แล้วค่อยเปลี่ยนไปยกระดับช่วงสถานีรถไฟภูเขาลาด แต่ก็มีข้อร้องเรียนจากชาวบ้านตำบลบ้านใหม่ ว่าการก่อสร้างแบบคันทางระดับดิน จะทำให้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต เปรียบเสมือนกำแพงกั้นแบ่งชาวบ้านที่อยู่สองข้างทางรถไฟออกจากกัน ทำให้การสัญจรไปมายากลำบาก ตอนนั้นคัดค้านจนสัญญานี้ต้องหยุดชะงักไปเลยนะครับ ขณะนี้ก็ได้ปรับรูปแบบใหม่เป็นยกระดับทั้งสัญญาตลอดระยะทาง 12.38 กิโลเมตรแล้ว ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินของโครงการครับ เนื่องจากการเปลี่ยนจากคันดินเป็นยกระดับลอยฟ้าจะมีค่าก่อสร้างที่สูงขึ้น จากการปรับแบบใหม่เมื่อเริ่มงานก่อสร้างช่วงปลายสัญญาที่ 3-4 เมื่อสักครู่นั้น ที่ทางยกระดับลงมาเตรียมเป็นคันทางระดับดิน ก็จะต้องตีกลับขึ้นไปเป็นทางยกระดับอีกครั้งทันทีเลยครับ ตรงนี้จะไม่ได้เห็นความคืบหน้าแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ความคืบหน้าจะไปอยู่ช่วงใกล้ๆเข้าสถานีนครราชสีมาครับ เราจะเห็นว่าผู้รับเหมาเคยเข้าพื้นที่มาแล้วนะครับ แต่จากข้อร้องเรียนของชาวบ้านเลยต้องหยุดไปก่อน เพื่อปรับแบบและอนุมัติวงเงินใหม่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างแบบทางยกระดับได้ในช่วงปลายปีนี้ครับ บริเวณนั้นจะเป็นโรงหล่อ segment ของสัญญาที่ 3-5 หรือว่าสัญญานี้ครับ มี segment วางเรียงเยอะมากเลย ตอนนี้ขบวนรถไฟของเราก็กำลังวิ่งผ่านสถานีรถไฟภูเขาลาดครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงประเทศไทยก็ก่อสร้างโดยใช้เงินกู้ภายในประเทศนะครับ ฝ่ายไทยก่อสร้างด้วยตัวเอง 100% โดยเจรจาขอให้ฝ่ายจีนถ่ายทอดเทคโนโลยีการก่อสร้างให้ ซึ่งการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายแรกนี้ ก็จะช่วยเพิ่มองค์ความรู้ให้กับบริษัทรับเหมาไทย วิศวกรไทย และช่างไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ มาถึงจุดนี้เราก็จะเริ่มเห็นความคืบหน้าในการก่อสร้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ จุดนี้ก็รอเจาะดินทำเสาเข็มฐานรากของเสาตอม่อต่อไปครับ สัญญานี้เซ็นสัญญาเริ่มงานพร้อมๆกับสัญญาที่ 3-4 นะครับ แต่เนื่องจากปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้าง ล่าสุดจึงได้มีการขยายระยะเวลาของสัญญาที่ 3-5 โคกกรวดนครราชสีมาออกไปอีก 440 วัน จากเดิมที่จะสิ้นสุดในเดือนมกราคม 2567 จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2568 แทนครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าจะเสร็จทันระยะเวลากำหนดหรือไม่ ด้านหน้าเราก็จะเห็นเสาตอม่อพร้อมคานทางวิ่งแล้วครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่คืบหน้าไปมากที่สุดของสัญญานี้ เราก็จะเห็นภาพในปัจจุบันเนี่ย launcher ยก segment วางขึ้นนำไปแล้วนะครับ ด้านหน้าของเราทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยกระดับข้ามถนนหมายเลข 304 ถนนราชสีมาปากธงชัยครับ ตรงจุดนี้เราก็จะเห็นความคืบหน้าแบบชัดเจนเลยครับ เมื่อ 5 เดือนก่อนยังทำฐานรากกันอยู่ ตอนนี้ก็เห็นเสาตอม่อขึ้นเรียงยาวเลย เสาตอม่อรถไฟความเร็วสูงช่วงเข้าเมืองนครราชสีมา ก็จะมีความสูงมากๆเลยนะครับ เนื่องจากต้องยกข้ามถนนหลายจุดเลย ด้านหน้าทางรถไฟความเร็วสูงจะยกระดับข้ามสะพานสีมาธานีของถนนมิตรภาพครับ ซึ่งของรถไฟความเร็วสูงจะไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ การก่อสร้างราบรื่นดี ส่วนในโครงการรถไฟทางคู่คลองขนานจิตชุมทางถนนจิระ แผนตอนแรกจะทุบสะพานแห่งนี้ทิ้ง เพื่อทำรถไฟทางคู่ยกระดับ แต่ล่าสุดได้เปลี่ยนเป็นทำระดับพื้นดินลอดสะพาน ไม่ต้องทุบสะพานสีมาธานีทิ้งแล้วครับ พอลอดสะพานเสร็จค่อยยกระดับลอยฟ้าเพื่อเข้าจอดสถานีนครราชสีมา ซึ่งตอนนี้ของรถไฟทางคู่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างนะครับ รถไฟความเร็วสูงก่อสร้างนำหน้าไปก่อนแล้ว ตรงนี้เขาก็ได้รื้อรางรถไฟเดิมในย่านสถานีรถไฟนครราชสีมาเดิมออกแล้วครับ แล้วก็รื้อสิ่งปลูกสร้างอาคารพาณิชย์จำนวน 60 คูหา เพื่อทำทางรถไฟความเร็วสูง และสถานีนครราชสีมาใหม่ครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟของเราก็กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟนครราชสีมาครับ ซึ่งอีกไม่นานสถานีแห่งนี้ก็จะถูกรื้อทิ้ง เพื่อทำสถานีแห่งใหม่นะครับ ซึ่งในย่านสถานีผู้รับเหมาในสัญญาที่ 3-5 ก็ได้รื้อรางรถไฟออกไปบางส่วนแล้วครับ สำหรับสถานีนครราชสีมาใหม่นั้นจะสะดวกสบายและมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเลยครับ รองรับทั้งรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางไกล สำหรับสถานีนครราชสีมาใหม่จะมีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันคือ ชั้นแรกหรือชั้นระดับพื้นจะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋ว ร้านค้า และที่พักคอย ชั้นที่ 2 จะเป็นชั้นชานชาลาของรถไฟทางไกล และชั้นที่ 3 จะเป็นชั้นชานชาลาของระบบรถไฟความเร็วสูงครับ ในเร็วๆนี้ก็จะมีการรื้อสถานีเดิมออก เพราะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของการก่อสร้างสถานีใหม่ รองรับระบบรถไฟได้หลากหลาย ให้ประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และรองรับผู้โดยสารที่จะเข้ามาใช้บริการมากขึ้นครับ ด้านหน้าสถานีนครราชสีมาจะมีรถจักรไอน้ำเลขที่ 261 ตั้งโชว์อยู่ด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเมื่อมีการก่อสร้างเริ่มขึ้น ก็น่าจะขนย้ายรถจักรไอน้ำคันนี้ไปไว้ที่อื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Sky Goes Around ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ